ตัวผมเองไม่ได้มีแค่ความจริงใจนะครับถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงลองมาจริงจังกับผมไหมล่ะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับเราได้เจอกับนางเอกสาวสวยของเราเนี่ยกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ได้หันไปเจอนาฬิกาแล้วก็ได้บอกกับเพื่อนนะครับว่ามันสายแล้วเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันนะฉันจะรีบไปทำกับข้าวรอคุณสามีของฉันเธอรอแป๊บนึงสิฉันมีคนที่จะแนะนำให้รู้จักใครเหรอจากนั้นก็มีผู้ชายหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาผมขอโทษทีนะครับที่ผมมาสายนางเอกของเราก็งงๆนิดนึงนะครับว่าผู้ชายคนนี้คือใครหลังจากนั้นเพื่อนนางเอกก็เลยเริ่มแนะนำนะครับว่าคนนี้เป็นแฟนของฉันเองนางเอกก็เลยตกกระจายเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับทั้ง3คนพูดคุยกันนิดนึงจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวกลับบ้านนะครับส่วนเพื่อนนางเอกแล้วก็ผู้ชายคนนี้นะครับเขาเป็นกิ๊กกันนั่นเองตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็ทำกับข้าวเรียบร้อยนะครับสักพักหนึ่งคุณสามีเนี่ยก็ได้กลับมาถึงแล้วก็มานั่งกินข้าวนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าทำไมวันนี้คุณเลิกงานดึกจังคะอ๋อพอดีมีติดงานนิดนึงอะครับแต่ว่าเนี่ยก็ยังไม่เสร็จเลยนะคุณน่ะเข้านอนก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยกินข้าวเสร็จผมจะไปเคลียร์งานต่ออุ้ยทำไมคุณทำงานดึกจังเลยคะเนี่ยฉันเป็นห่วงคุณนะคะอ๋อเปล่าหรอกครับมันมีงานค้างนิดนึงคุณเข้าไปนอนก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงผมเดี๋ยวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตามเข้าไปครับจากนั้นคุณสามีก็เลยลาตรีสวัสดิ์แต่นางเอกของเราก็แอบเซ็งนิดนึงนะครับเพราะว่าแทบจะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับที่สามีนางเอกของเราเนี่ยทำงานดึกแบบนี้ตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่วันนี้เพื่อนของนางเอกของเรามาที่บ้านด้วยนะครับทั้งสองคนเนี่ยมันก็มานั่งคุยกันตามภาษาเพื่อนๆกันนั่นแหละครับแล้วเพื่อนเนี่ยก็เลยได้ถามนางเอกของเรานะครับว่าเธอมีแผนมีลูกแล้วเหรอเนี่ยทำไมมีหนังสือเด็กด้วยอ๋อฉันก็เตรียมการไว้เฉยๆนั่นแหละเผื่อเกิดว่าวันไหนฉันมีฉันจะได้เตรียมพร้อมไงฉันว่ามันไม่ได้เตรียมพร้อมหรอกนะฉันว่าเธอเนี่ยก็อยากมีอยู่เหมือนกันใช่ไหมจากนั้นนางเอกของเราก็เลยอ้ำอึ้งนะครับฉันว่าฉันก็รู้สาเหตุอยู่นะที่เธอเนี่ยไม่มีจากนั้นนะครับเพื่อนนางเอกของเราก็เลยยื่นถุงบางอย่างให้ก็เลยได้บอกนางเอกว่าเธอมีปัญหาเธอก็ลองวิธีนี้ไปใช้นะเธอลองเอาไปใส่แล้วไปนอนดูเผื่อเขาเนี่ยจะสนใจในตัวเธอบ้างแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนมันก็เลยได้ขำแล้วก็ได้พูดคุยกันไปตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็รีบวิ่งมาส่งคุณสามีนั่นแหละครับแต่ว่ายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะครับคุณสามีก็ได้บอกนางเอกผมรีบมากเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะเพราะว่าวันนี้ผมจะไปต่างจังหวัดนะครับอาจจะไม่ได้กลับประมาณสัก3วันนะครับคุณจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้แอบเซ็งนะครับอย่าว่าแต่เวลานอนเลยครับเวลาคุยกันเนี่ยคุณสามีก็ยังไม่มีเวลาให้เลยนะครับ2วันต่อมานะครับนางเอกของเราก็ได้มานั่งเฝ้าเค้กอยู่นะครับคือวันนี้เป็นวันเกิดของนางเอกของเราแต่ว่าคุณสามีเนี่ยยังติดงานอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้โทรมาอวยพรวันเกิดของนางเอกของเราด้วยนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็เลยมานั่งเฝ้าเค้กเป่าเค้กคนเดียวนั่นแหละครับแต่สักพักหนึ่งมีคนมากดออดหน้าบ้านนะครับนั่นแหละครับเป็นเพื่อนรักของนางเอกของเรานั่นเองเธอเหงาแล้วสิฉันรู้นะว่าเธอเหงาสามีเธอไม่อยู่อีกแล้วสิฉันก็เลยมาหาเธอนั่นแหละแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็มีโผล่เข้ามานั่นแหละครับเป็นกิ๊กของเพื่อนนางเอกของเรานั่นแหละครับจากนั้นนางเอกของเราก็ได้เชิญเข้าบ้านนะครับเพื่อนเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันค้างที่นี่ได้ใช่ไห ฉันจะได้เมาเต็มที่นางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าได้สิฉันอยู่คนเดียวไม่มีอะไรหรอกตัดมาอีกทีนึงนะครับเพื่อนนางเอกของเราเนี่ยก็นอนหลับฝันดีเรียบร้อยนางเอกก็เอาผ้าห่มนะครับมาห่มให้จากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้พูดขึ้นนะครับว่าขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะที่มาวันเกิดฉันฉันน่ะมีความสุขมากเลยนะคะจากนั้นพี่สุดหล่อก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าผมก็มีความสุขมากเหมือนกันนะครับผมมาบอกกับตัวเองทุกวันเลยนะครับว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันอีกนางเอกของเราก็ตกกระจายเลยสิครับคุณหมายความว่ายังไงคะเนี่ยคือตั้งแต่วันที่เราเจอกันที่ร้านกาแฟครับผมมาตกหลุมรักคุณตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับคุณพูดแบบนี้ไม่ได้นะคุณเป็นแฟนเพื่อนฉันอ๋อเราแค่เพื่อนกันนะครับเราไม่ได้เป็นอะไรกันมากกว่านั้นผมมาชอบคุณมากเลยนะครับแล้วเพื่อนของคุณเนี่ยก็ได้บอกผมด้วยนะครับว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรผมอยากจะช่วยคุณนะครับหลังจากพี่สุดหล่อของเราพูดเสร็จนะครับก็ได้เปิดอันติใส่แล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานะครับนางเอกของเราก็มายืนเหม่ออยู่นะครับแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยสักพักหนึ่งนะครับมีไลน์เด้งเข้ามาเป็นคุณสามีก็ได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าคืนนี้เขาจะกลับมาแล้วแล้วก็ได้พิมพ์ขอโทษนางเอกของเราเรื่องวันเกิดมาด้วยนะครับที่เขาเนี่ยไม่ได้เข้ามาอวยพรแล้วสักพักหนึ่งนะครับมีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยรีบวิ่งออกไปแล้วก็ได้กล่าวทักทายทำไมคุณกลับมาเร็วจังคะแต่พอเปิดประตูเข้ามาจ้าเอเป็นพี่สุดหล่อของเรานั่นเองนะครับพี่สุดหล่อของเราก็ได้บอกนะครับว่าผมคิดถึงคุณจังเลยนางเอกของเราก็บอกว่าไม่ได้นะคะคุณลืมเรื่องนั้นไปเลยจากนั้นนางเอกของเราจะปิดประตูนะครับแต่พี่สุดหล่อของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับก็พุ่งตัวเข้ามาจากนั้นก็ได้เปิดอันติใส่นางเอกของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานะครับเพื่อนนางเอกของเราเนี่ยก็ได้มานัดที่ร้านกาแฟเหมือนเดิมนั่นแหละครับพอนางเอกของเรามาถึงนะครับไอ้เพื่อนเนี่ยก็รีบบอกเลยนะครับว่าฉันเนี่ยลางไม่ดีแล้วนะมีหมอดูมาทักฉันว่าฉันเนี่ยจะเจอคนทรยศด้วยนะฮะจริงเหรอทำไมอ่ะคืออย่างเงี้ยเมื่อคืนฉันไปแอบเห็นสามีของฉันเนี่ยเขาไปติดเด็กมามีบัตรเครดิตรูดมาเต็มเลยนะเขารูดซื้อของให้เด็กแน่ๆเลยฉันมั่นใจได้แต่ก็อย่างว่าแหละฉันก็มีเขาก็มีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเนาะปล่อยมันไปเถอะเขาเป็นคนหาสตังค์แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนมันก็นั่งคุยกันได้สักพักหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไป ตัดมาเป็นเช้าวันใหม่นะครับนางเอกของเราเนี่ยก็นั่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนๆนั่นแหละครับเพื่อนเนี่ยก็ได้โทรบอกนางเอกของเราเนี่ยให้ไปเจอที่ร้านกาแฟแต่ว่าสักพักหนึ่งพี่สุดหล่อของเราก็ได้เปิดประตูเข้ามาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่เป็นนางเอกของเราเองนะครับที่รีบปฏิเสธเพื่อนไปทันทีเลยว่าฉันขอยกเลิกนัดก่อนละกันนะพอดีฉันติดธุระกระทันหันเราก็ได้กล่าวขอโทษเพื่อนไปนะครับหลังจากนั้นนางเอกของเราก็ได้เปิดอันติใส่แล้วหนังมันก็ได้กินเวลาไปนะครับคือตอนนี้นะครับนางเอกของเราเนี่ยตกหลุมรักพี่สุดหล่อของเราไปแล้วนะครับวันต่อมานะครับระหว่างนั้นนางเอกของเรากำลังจะเดินไปช้อปปิ้งนะครับแล้วเดินได้สักพักหนึ่งมาจ้าเอนั่นแหละครับเป็นพี่สุดหล่อกับเพื่อนของนางเอกของเรานั่นเองนะครับมานั่งสวีทหวานกันอยู่ทำให้ตอนนั้นนะครับนางเอกของเราได้รู้ตัวแล้วว่ารักพี่สุดหล่อเข้าไปมากเพราะตอนนี้นะครับนางเอกของเราเนี่ยได้พร่ำเพ้อพรรณนาบอกกับตัวเองว่าผู้ชายทั้งโลกมันก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ายกเว้นแอดคนหนึ่งได้ไหมครับแอดเป็นคนดีมากเลยนะบอกเลยนะครับโอ้โห ตามนั้นตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็มานั่งกินข้าวกับคุณสามีนั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้นางเอกของเราเนี่ยกินข้าวไม่ได้เพราะว่าอกหักจากพี่สุดหล่อคุณสามีก็เลยได้ถามนะครับว่าทำไมวันนี้คุณกินข้าวน้อยจังเลยครับอ๋อเปล่าหรอกค่ะพอดีฉันแอบกินเมื่อเย็นไปแล้วอ๋อครับผมงั้นเรารีบกินข้าวรีบเข้านอนกันดีกว่านะครับหลังจากนั้นทั้งสองคนมันก็เลยได้เข้านอนสามีนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ตีตั๋วนอนหลับฝันดีเลยนะครับเพราะว่านานๆทีจะได้เลิกเร็วสักนิดนึงแต่นางเอกของเราก็ยังไม่หลับนะครับเพราะว่ายังกังวลเรื่องพี่สุดหล่อของเรานั่นเองนะครับตัดมาเป็นตอนเช้านะครับนางเอกของเราก็ทำงานบ้านอยู่สักพักหนึ่งพี่สุดหล่อของเราโทรมาแล้วก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าวันนี้ผมจะเข้าไปหาคุณนะคุณว่างไหมนางเอกของเราก็รีบบอกเลยนะครับว่าฉันว่างค่ะตัดมาอีกทีหนึ่งก็มาจ้าเอกกันในห้องนอนนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ระหว่างที่กินเวลาอยู่นะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ถามพี่สุดหล่อเรื่องเพื่อนของเธอตลอดเวลานะครับแต่พี่สุดหล่อเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าผมเนี่ยเลิกคุยกับเขาแล้วนะครับแค่เจอกันเป็นครั้งคราวเป็นเสมือนเพื่อนเฉยๆนะครับเขาอ่ะมีกิ๊กคนใหม่แล้วแล้วหลังจากนั้นก็จะตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นนางเอกของเราอยู่กับเพื่อนเหมือนเดิมนั่นนะครับไอ้เพื่อนเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยเลิกกันกับพี่สุดหล่อแล้วนะพอดีตอนเนี้ยเขามีกิ๊กคนใหม่หล่อกว่าพี่สุดหล่อ10 เท่าเลยแหละพี่สุดหล่อเนี่ยชิดซ้ายเลยนางเอกของเราแอบดีใจเฉยเลยนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเธอคบกับเขานานแล้วหรออ๋อฉันคุยกับเขาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละแล้วกับพี่สุดหล่อเธอยังคุยไหมอ๋อฉันไม่ได้คุยแล้วแหละไม่รู้ว่าเขามีกิ๊กใหม่หรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วสักพักหนึ่งโทรศัพท์นางเอกของเราก็ได้ดังขึ้นมานะครับเป็นพี่สุดหล่อของเรานั่นเองหลังจากนั้นนางเอกของเราก็รีบบอกเพื่อนเลยนะครับว่าฉันต้องไปแล้วแหละพอดีฉันมีธุระแล้วหลังจากนั้นนางเอกของเราก็รีบวิ่งไปแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ